เดียวกันเฮกซามอนที่อยู่ใน New Digital World ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากอนูบิสมอนภายใน Dark Area ในโลก Digital World ใบเก่า เฮกซามอนจึงรีบบินตรงไปยังสถานที่แห่งนั้น เมื่อมาถึงยังทางเข้าของ Dark Area เหล่าดิจิมอนที่ชั่วร้ายที่ถูกปิดผนึกภายใน Dark Area จำนวนมาก ต่างพยายามกันที่จะฝ่าประตูออกมาในโลก Digital World เพื่อรักษาสมดุลระหว่างโลก Digital World ใบเก่าและ Dark Area เฮกซามอนจึงเริ่มกำจัดเหล่าดิจิมอนชั่วร้ายที่หลบหนีมายังโลก Digital World ดิจิมอนที่ชั่วร้ายต่างพากันรุมโจมตีไปอย่างรอยัลไนท์เพียงหนึ่งเดียวที่ประจันหน้าอยู่กับพวกมัน แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเฮกซามอนนั้นทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีใดๆ แม้จะเสียเปรียบในเรื่องจำนวน แต่รอยัลไนท์มังกรยักษ์สีแดงฉานตนนี้กลับสังหารศัตรูไปได้อย่างจำนวนมาก และแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของพลังอันแข็งแกร่งในฐานะรอยัลไนท์ทันใดนั้นเอง พวกมันทั้งหมดได้เปิดฉากการโจมตีอย่างไม่กลัวตาย โดยใช้การโจมตีทั้งหมดเข้าใส่เฮกซามอน เฮกซามอนเริ่มถูกพลังนั้นดันกลับออกมาด้วยพลังการโจมตีที่มากมายมหาศาลของเหล่าดิจิมอนอันชั่วร้ายนับพัน พร้อมทั้งเสียงหัวเราะของหญิงสาวจากในฝูงชนนั้น ท่ามกลางความโกลาหลในครั้งนี้ลิลิตมอน เอ็กซ์ ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสนุกสนานบนใบหน้าของเธอ พร้อมกับควบคุมเหล่าดิจิมอนอันชั่วร้ายให้โจมตีใส่อย่างบ้าคลั่ง โดยจำนวนที่มากมายมหาศาลนั้นทำให้เฮกซามอนไม่อาจขยับออกจากตรงนั้นได้ และถูกการโจมตีนั้นตรึงไว้ ลิลิตมอน เอ็กซ์ ได้โจมตีเข้าใส่เฮกซามอน และเป็นทางด้านในเฮกซามอนนั้นที่ได้พ่ายแพ้ไปในที่สุด และประตูแห่ง Dark Area ก็ได้พังทลายลงไป บทที่ แปด ภัยคุกคามที่มากขึ้น เนื้อเรื่องจะตัดกลับมาก่อนที่ลิลิตมอน X จะพัฒนาร่างดาร์กไนมอนผู้ถูกปิดผนึกอยู่ใน Dark Area หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับบาบามอน ในศึกการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งหนึ่งในเจ็ดจอมมารผู้ยิ่งใหญ่และสมบัติของบาบามอน ในขณะนั้นช่วงชุลมุนในพื้นที่ Dark Area ดาร์กไนมอนได้ปลดพันธนาการของตนออกจากที่จองจำ ในขณะนั้นเองประตูแห่ง Dark Area ที่เชื่อมต่อกับ Digital World ใบเก่าและใบใหม่กำลังพังทลายลง บาบามอนและดาร์กไนมอนทั้งสองฝ่าประตู Dark Area ออกมายังโลก Digital World ใบใหม่ เพื่อไขว่คว้าสมบัติเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือ X Antibody